สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกันคือเก่าพี่น้อง อยู่ในหม้อนี่พี่น้อง ต้มแล้วนี่คือดอกสังเด้อพี่น้องเด้อ เคยกินบ่ ผู้ใดเคยกินแหน่ดอกสัง ต้มแล้วแล้วสิมาซุปกินตอนเที่ยงเนาะ รอเบิ่งนำกัน เดี๋ยวจะซุปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาซุปใส่กบพี่น้องเอ้ย ซุปดอกสังใส่กบเนาะ ผู้ใดเคยกินนี่ ต้มแล้วก็มาปั้นน้ำมันออกพี่น้อง มันสิเป็นประมาณนี้ เฮาสิซุปใส่กบ กบเป็นโตเลย แต่ว่าสิบ่ใส่กระดูกมันดอก สิใส่แต่ซี้นมันพี่น้องเอ้ย มันก็กบใหญ่เด้นี่ กบใหญ่กบเฒ่าเด้นี่ นี่กบเฒ่า เดี๋ยวเฮาขอเวลาอันนั้นกบก่อนพี่น้องเอ้ย แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว ตำพี่น้องเอ้ย ตำกับซี้นกบไปแล้ว แซ่บแน่นอน ผู้ใดเคยกินเนี่ย ซุปดอกหมากสังเนาะ ซุปดอกหมากสัง พริกป่นลงไปพี่น้อง พริกป่น ใส่ตามความมักความชอบเลย มักเผ็ดใส่เผ็ด ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้เลยข้าวคั่วนี่นะ แซ่บแน่นอน นี่ จั่งหอม ปลาร้า ปลาแดกปรุง แป้งนัว <coughs> โอ้ย ไอ้บอกควันได้บาดเนี่ย พอ ตำบาดนี้พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน สิออกมาแบบใดก็รอเบิ่ง มาตำแล้วพี่น้องเอ้ย มันสะเทือนอันนี้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ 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 เรียบร้อย ปั้นข้าวเหนียวรอเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแน่นอน เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ซุปดอกสัง
คนบ่ขาดเลย
แซ่บแน่นอน
มีแต่ผู้เจ้าเขาถือ
ปั้นหนึ่ง
เออ เอาไว้ให้
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเบิ้งชิมเบิ้ง
เด็กเด็กน้อยมาเด้อเด็กน้อย
มาเด้อเด้อ
น้อยน้อย กินขนม
ชูอิ่มยังเลยเนี่ย
ไปอยู่ป้าไหนจะเมาขนมไปแล้วยังก็กินยังก็กินแล้วเบิด
อยู่หา โอ้ยสิว่า
เงินบนเรือแล้ว
อืม
ทำสิเอ้าทำสิเมาไปอยู่ไปสมองแบบ
หาเรื่องกันเรื่องนี้อยู่จักกิน
เดี๋ยวซื้อสองให้ซื้อสองอย่าง ถุงละจะได้ถุงละเช้าเช้าเช้าหา ขนมกะบ่มีห่อละหาละสิ มีอยู่เขาของมันบ่พอเขาตีเขาใหญ่กิน
ก็บ่สิขึ้นมาหาเช้าเนาะ
อือฉันบ่เช้าบาท
มาพี่น้องมา
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะ
เด็กๆก็อิ่ม
เด็กๆก็อิ่มอะเขาไปอยู่ในเลยเด็กๆอะ
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินเนาะ
เอาไปเอากบง่าย
เพื่อปรับกระพัน
ตัวแรง
อืม
มันเฮ็ดงานเขา
ยังวาดอยู่เด้อ
สบายดีพี่น้อง พัก ก่อนก็แซ่บแล้วมันคืน ต้นบอย
เพราะว่า
อืม บ่ได้คุยบ่ได้หยังหุ่นน่ะ
หัวบ่ งามบ่คุย
อืม มาคุยบ่ยังมา
เบิ่งน้องเด้อ
ข้ามบ่กินแม่
อืมอิ่มแล้วฮะ มันเดินช้า
ห้องเดียวกันบ่
อืม
อืม คือตอนนั้นแล้วตอนนั้นเบิ่งนางตอนนั้นเขากิน มันดิก็บ่กินป้าก็บ่กินอ้าวป้าก็บ่กิน ข้ามนาง
ซุปดอกสังเหรอแบบ ไปกินครั้งแรก ของปี
แต่ข้าวเดือนหนึ่งเดือนสองมันเกิดขึ้นเนาะ
ก็ห้าแล้ว
บ่มี
เอาเลย
บ่มีเด้อปี บ่มีจักคน
มันเกิดแล้ว
เดือนสองแล้ว
อืม อืมอืม
มันเน่า มันบ่งาม
บกมันเจาะเข้าไปนะเห็นบ่นี่เขาจงไว้กับบ่ย่างเห็นบ่
อืม บ่ง
มีบงแล้วนี่
มันเลยเยื่องบอกกลางคืนมากอันนั้น โคตร
วันนี้ยังว่าเมื่อคืน
ยังมีสีมันอยู่เลย
มีอยู่ด้านในกลางคืนมันก็ลงลำ
หืม บ่ยอมออก
มาห้ามนักมา
นั่นมันยาวโพด เขาถูกเปล่าครับ
ผมนั่งทางมากว่า
อืม
ได้ดีดอกไม้
เข้าไปอยู่
เพื่อนไทย
เพื่อน อยากเตือนแล้ว
เพื่อนอยู่วัดเนาะ แม่นบ่ คือร่วมอยู่วัด
อืม รักมีใครอันนี้เนาะ
เขาจะให้ของเรา แต่ละปี
มันถือว่าลง ผู้ประกาศเนาะ มันคือเห็นคนร้ายนะ
เขาไปร่วมที่ ตอนไหน
เขาพักเที่ยงกินเขาเลย
เขาพักเที่ยง ได้ใกล้ได้ถึงอากาศ เขาเห็นยังก่อน
ตลาดเนาะ
ยังอยู่นะอยู่ก็ลุงเอ้ย
ดอกนอกด้วยนะ
เขาไปเรื่อย อุ้ยมันไม่คนเรากวนคนได้นอนคนนอนเถอะ
มันว่า เมื่อเขาว่าจริง
ว่าจะบุ้งอะไร
นุ่งกว่าหน่อย
เอาเจ้าลงไป ต้องเติมอ่ะ
อยู่ทางเรือ
เมื่อก็ลุกมานอน ให้ปลาอยู่แม่เอา เอาบาป หนักสุดจะเก้นมาก จับแล้วก็เนี่ยตก ต้องมือจับ
มันคือว่าจะอยู่
มันหมักถือ เอามือจับขา
เด็กหน่อยหนูเขาใหญ่เขาบริวาร
น่ะยังไม่ลงค่ะ
จับ
มันจะซื้อไว้อย่างเดียวนะ
มันก็จับอยู่แล้วมันก็จะหาแล้วมันเยอะนะบุ๋ม สองมือมันจับสองขา จับปาก โอเคนี่ มันจะยัดตกขึ้นไป
มันบ่งอแงมัน บ่หายไม่ยัง คือมันก็อยู่บ้าน ตื่นมาก็บ่ได้หาย
เต้าหูจนแดงเห็นจักรยานเนี่ย
ให้แล้ว
จักบ่เห็น ตาบ่อยากดี จกหาก็บ่เห็น
ขั้นหมาขั้นนั้นหน่อยมันจะพอครบแบบนั้นนะบ่ทำน้อยหนึ่ง
มันอยากผมมันบ่ทันหน่วยใหญ่
กินเป็นหมา
บางคนก็ว่าหอม
อืม บางคนมันมัก
เขาก็ปีนแต่มันบ่มีงา
ถ้ากินเป็นนอกพยาน
มีงาได้อุ่นดูไปเนี่ยกอดไว้อยู่ <laughs> มีทางงานตะกี้นะเวลามันหลุดไปกับกอดแล้วก็พัน
อืม
มันก็เพบอยู่มันก็หมกอยู่ มันสิลงมันกอดไว้แล้วเราก็ กลางจักกันหัว
ไอ้ยังอยู่เนาะ ให้ยังไปยังยัง
ยังงามันอยู่ ข้างหน้ามัน
แถวนี้คือบ่เป็นเนาะเงิดล่ะ
เฮ้ยต้นก็ทำเป็นบ่
อืม
แต่ร้านอาหารก็สุก
นี่แหละ
อากวยมุ่งมาทางนี้ดอกสังบ่เป็น
ผักกระเดาต้นหนึ่งมันเป็นเนี่ย ก็ว่าแล้วมันเคยเป็นเดือนสองเนาะ
ผักกะหล่น
น้องคองน่ะ
แล้วอุดมไซนะโอ้
เขาขายหรือบ่
มีคู่ต้น
ได้บักทองว่านขึ้นบ่
เต็มคู่ต้นแต่ดอกผักกะดาว
เขาเอาเลยเอาไปขาย
คนมาเสียไปขายเนาะ
ไปขายเป็นงาน
ถ้าได้สิขายไปขายมันบ่ฮู้ ใจก็ตลาดให้ปังเนาะ เห็ดได้หลายเติบเนาะ
ต้นนี้เขาไปจกจริงเนาะ
ลงแล้ว
จกแต่ว่านั่นเนี่ย
ลง ลงใหญ่ลงแล้ว
มันขาย
บ่พ้น
ต้น ใหญ่ๆนะ
สิจกไม่ใช่
อ้าวบ่
มันแบบให้เลย
เขาบ่ได้จุกเหาะเนาะสิอยู่ไกลเลย
อืม กำลังเป็นหล่นได้มันสิเป็นคือกันนะ
จะเป็นเดือนสอง
อยู่นี่ก็พอกินอยู่นี่ก็บ่ได้คมแห้ง
น้องข้องก็เบิ่ง
เอาในนี่แล้วไปให้แล้ว ให้พอทางบ้านใหม่ เราตัวเอาต้นได้คือบ่กิน
น้อยแซ่บบ่
ต้นนั้นเฮือนคมอ่ะ มันมีต้นนอกมัน
จะปลูกไว้นะ วางห้องน้ำ
มันน่า คือว่าเขาบ่อยากซุปดอกฟังบ่ล่ะ อาหารบ่ดีกิน
คนบุกี้ เขากินได้เบิด ก็บ่ได้ยังทางนั้น
เขาจะเขา บ่อิ่มบ่
เขาอิ่ม อิ่มขนม
สวัสดีพี่น้อง โอ้ยมันน่าแข็งแรงก่อน
โดเขาโฮมไหม เขาโฮมไหมโด
เบิดจุโต มันน้ำพดมันนะ สอนให้มาเบิด
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ย
มันดื้อแต่บ่
ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ